เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับ mr.noobkung channel แล้วทีนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นเป็น wither ใน mini wold กัน ก็คงไม่มีใครสงสัยเกี่ยวกับ mini wold โอเค ก็แค่กดตรงนี้ ตอนถือหัว wither แค่นี้แหละ มันก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ อันนี้ไม่รู้นะว่าทำอะไรคอมเมนต์บอกได้ อันนี้เอาไว้เคลื่อนที่ไปด้านหน้า อันนี้ปืนมันให้มาอยู่แล้วนะ แล้วก็อาหารนี้ให้ใช้อันนี้นะครับ มันถึงจะเปลี่ยนเราเป็น wither ได้ โอเค ทีนี้ก็มารีวิวกันได้กัน โอเค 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 ทีนี้ก็นี่นะ น้ำแตงโมก็จะกลายเป็นอันนี้ cartoon cat กินต่อไป อันนี้ก็จะทำให้กลายเป็นทำให้ลอยนั่นเอง ส่วนอันนี้ ก็จะทำให้อะไรก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการทำให้กลายเป็น สงสัยมันจะกลายเป็น cartoon cat ที่พระเจ้าไป โอเคทีนี้ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็ได้กลายเป็น cartoon cat เป็นที่เรียบร้อยแต่เป็นเทพเจ้าไร้ใครต่อต้านได้และในตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถต่อต้านพวกเราได้อีกในเกม Mini World Block Art โอเคก็สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องแพ้ลา ลาไปก่อน สวัสดีครับ